สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ คลิปนี้นะครับผมเจอกันนะครับกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่นะครับ17นะครับกุมภาพันธ์2568 เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับในงวดล่าสุดพี่ๆเสียดายตรงที่ของเรา เจาะไม่มานะครับก็คือผม แนวทางลาวพัฒนาเนี่ยนะครับพี่ๆเลขเด่นตัวรองเนี่ยจะมาดีกว่าตัวที่ให้วิ่งรูดนะครับเนาะพี่ๆสังเกตดูได้นะครับแต่ว่าตัวเจาะผมเนี่ยยังไม่แม่นพอนะครับเนาะตัวเจาะนี่คือยากมากเลยช่วงนี้ลาวพัฒนานะครับส่วนมากจะเป็นเหมือนให้ตัวเด่น2ตัวเด่นเนาะก็จะมาในตัวเด่นรองนะครับพี่ๆสายเจาะนี่ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้ลาวพัฒนานะครับ ผลที่ออกนะครับงวดล่าสุดนะครับพี่ๆ294647 29เลขล่างชุด6ตัว46เลขล่างชุด4ตัว3ตัว6 4 7เนาะของเราให้0กับ4นะครับ0ไม่มานะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะเข้าไป4 6 4 7นะครับ แต่ว่าตัวเจาะเราไม่มีเนาะเน้น41นะครับเราให้48ส่วนแนวทางของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่17นะครับก่อนไปรับชม ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบนะครับตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเนาะขอให้รวยๆปังๆทุกท่านนะครับ สำหรับนะครับเลขตารางของเราวันนี้ก็จะมีที่เลข8เลข2เลข7เลข6เลข0เลข3นะครับ7 6 8 0 2 3มาดูตัวประกบคู่นะครับผม20 23 27 80 86 87นะครับ20 23 27 80 86 87นะครับตัวเจาะเนาะ มาดูตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นลาวพัฒนา ผมให้เน้นไปที่87 20แล้วก็27นะครับพี่ๆเนาะ ตัวเน้นนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข2เนาะงวดนี้ เลข2กับเลข8นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับใน2ตัวนี้ก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม 3ตัวให้ไปที่ 820 287นะครับผม280เนาะ287สายวิ่งสายรูดนะครับวันจันทร์ผมให้วิ่งไปที่เลข2นะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันเนาะในตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ตัววิ่งรูดนะครับ ตัวรองไม่อยากได้แล้วนะครับอยากได้ในตัวเจาะเนาะก็ขอให้นะครับพี่ๆ เนาะนี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับผมขอปรับให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ เนาะ ก็ขอให้ปีเสียนะครับที่ผมบูชามานะครับของปู่เสลาเนาะก็ขอ นะครับให้แนวทางเนาะแนวทางวันนี้ขอให้ปังๆเฮงๆกับพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามแนวทางในวันนี้ก็แล้วกันนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาเนาะขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ